เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Krixi ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Krixi ของผมเองนะ อ่าก็ห่างหายกันไปนานมากๆเลยนะครับ ทุกคนเกือบหนึ่งอาทิตย์ได้นะครับ ก็ขออภัยนะครับที่ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปเลยเนาะ อ่าก็เพราะว่าผมแบบเป็นไข้นะครับ ทุกคนหรือป่วยนั่นเองนะ ก็ช่วงนี้ก็จะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับทุกคน แล้วก็พร้อมกับ ลงคลิปใน TikTok นะครับ อ่า สำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามก็ไปกดติดตามให้กันด้วยนะครับ แต่ช็อตนี้ยังไง flicker หนีก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าเอายุ้ยมานะครับ เมื่อกี้ยกแบทแมนไปหนึ่งที skill หนึ่งเราสามารถเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ได้นะครับ เมื่อใช้โดนศัตรูนะ โอเค ขอกลับไปรีก่อนนะครับช็อตนี้ เอาละครับก็กลับมาเดินเกมกันต่อเลยนะครับทุกคน เกมนี้ผมก็จะเล่นเป็น Krixi รองเท้าเฮอร์เมสด้วยนะ อือหือโดนล้วง โอ้โห ตายไปเลยนะครับ เกมนี้ก็จะออกรองเท้าวิ่งไวนะครับ หรือเฮอร์เมสซิเลตนะครับ อาจจะได้แบบเน้นการที่แบบว่าซ้อนเพื่อนได้เร็วขึ้นนะครับ สำหรับไอเทมชิ้นนี้นะ ในการเติมเพื่อนนะครับ เพราะว่าทีมเราเนี่ย มีฮีโร่ในการเอื้อแบบการ gank นะครับ อย่างเช่นลิกเตอร์นะครับ เป็นโรมมิ่งของเรานั่นเองนะ เราเลยแบบเอารองเท้าวิ่งเร็วเพื่อมาจะเติมลิกเตอร์ให้ทันนะครับ เพราะว่าลิกเตอร์เนี่ยเขาจะแบบ เดินตามเลนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาเป็นโรมมิ่งเนาะ อ่า ต่อจากเฮอร์เมสนะครับ ผมก็จะขึ้นเป็นทางด้าน Boomstick เลยนะครับ เพื่อเพิ่ม พลังเวทระยะไกลนะครับ ให้แรงขึ้นนะครับ โบนัส damage นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ ลูดไปหนึ่งที ยู เอ ยกไปหนึ่งทีครับ
Ally has been defeated.
อ่า เล่น Krixi เนี่ย
Enemy has been defeated.
พยายามแบบ ดักศัตรูให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า Krixi เนี่ยมันเป็นตัวดักอยู่แล้วนะครับทุกคน เป็น mage damage burst นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เล่นค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ แล้วก็ แนะนำเลยนะครับ ในการเอาไปไต่ rank นะ damage โหดจัดนะครับ แล้วก็ ผิวด้วยนะตัวนี้ เพราะว่าความเร็วเคลื่อนที่มันมีอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ skill คุ้มกันตัวเองนะ skill สองนั่นเองนะครับ สามารถยกหมู่ได้นะครับ ก็เลยเป็นตัวที่ top tier เลยนะ เป็น mage top tier ที่เล่นง่ายแล้วก็โหดแล้วก็ไต่ rank สบายนะครับตัวนี้ เป็นตัวที่ทุกคนควรไปฝึกมาเล่นกันนะครับทุกคน แบทแมนไป gank ล่างวะ เกมนี้ป่าฝั่งเขาก็เป็นแบทแมนด้วยนะครับ ลูดไปหนึ่งที บังอาจ บังอาจมาฆ่าเรานะครับ ช่วงต้นเกมนะ สกอร์ก็ถือว่าค่อนข้างเดินเกมมาได้ด้วยดีนะ สามเลยนะครับ ฆ่าไปสามเลยนะ ยังไงบัตเตอร์ไฟสับเรายกไปหนึ่งที ulti ulti คิกซี่ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ โอเค ถือว่าทำค่อนข้างดีครับ ขอกลับไปรีก่อนนะครับช็อตนี้ เอาละครับ ตัดมาที่เลนบนกันเลยนะ เพราะว่าเอลสูเราโดน เอ่อโซโล่จากทอนไปนะครับ เลยมารับ wave ให้เขาก่อนนะ แล้วก็พยายามรีบไปการเลนกลางให้ได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าเลนกลางเนี่ยเป็นป้อมสำคัญนะ ถ้าจะเลือกกันป้อมเนี่ยแนะนำให้กันป้อมกลางก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีพื้นที่ในการเล่นเยอะกว่านะครับทุกคน ถ้าเราเสียป้อมกลางไปเนี่ยเราจะโดนเวทนะครับ แล้วก็เราก็จะโดนบีบพื้นที่ในการเล่นน้อยมากขึ้นนะครับ เราก็จะโดนดักได้ง่ายมากขึ้นนะ ยิ่งพวก ยู เอ อย่างเงี้ยมันดักปามีดใส่เราเราก็หายแล้วนะครับ ตัวอันตรายเขาเยอะนะครับ แบทแมนก็น่ากลัวนะ เกมนี้ ยังไงจังหวะนี้ฟิกเกอร์ยกไปหนึ่งที โอ้โห แบทแมนมันออกไปแล้วว่ะ แต่ไม่เป็นไร น่าจะได้บัตเตอร์ไฟนะครับช็อตนี้ โอเค สวยงาม เดี๋ยวรับ wave เลนล่างก่อนนะครับ แบทแมนมันกดหายตัวไปแล้ว
Slayer has been defeated.
ยู เอ ได้ไหมนะเพื่อน เป็นทาชิป่าด้วยนะครับเกมนี้ กดเจอมาทางด้านลิกเตอร์ระดับประเทศด้วยนะครับ เป็นลิกเตอร์เม็ดม่วงนะเกมนี้ ค่อนข้างที่จะตึงนะครับ ก็พยายามไต่ rank ขึ้น supreme อยู่นะครับช่วงนี้นะ ยังไงยูเอลูดไปหนึ่งทีหายไปดี damage มันแรงจริงนะครับสำหรับคิกซี่นะ skill หนึ่งลูดทีเดียวก็ครึ่งหลอดแล้วนะครับ ดูนี่เห็นปะ แรงอยู่นะหนึ่งข้อ เออ ขอ buff ฟ้าได้ปะเพื่อนเปิด ulti เอาเลยละกัน โอเค ถ้าเรามี buff ฟ้าเนี่ยเราก็จะได้จ่าย skill แบบไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับ mana เราก็จะเยอะนะครับ มีใช้ตลอดนะ แถมลด cooldown ให้ skill คิกซี่ใช้ได้บ่อยๆด้วยนะครับ จะเป็นผลดีมากๆเลยนะ ต่อทีมนะครับ แต่จังหวะนี้แบทแมนหาย พยายามดักเขานะครับ อยากขโมย creep เล็กอยู่นะ แต่ผมต้องพยายามเคลียร์กลางก่อนนะครับ โตโร่โดนลูดไปทีเนี่ย อือหือ พยายามลูด skill หนึ่งตอนเขาใช้ passive หมดนะครับ หรือทำให้ตัวเขาถึกหมดนะ เราจะสามารถ สู้กับโตโร่ได้สบายนะครับ อ่า สำหรับใครยังไม่รู้วิธีแก้ทางโตโร่นะครับ รอ skill มันหมดก่อนนะ ค่อยใช้นะครับ ใช้ skill ต่อไปเรื่อยนะ มันก็จะไม่ถึกนะครับ เนี่ยตัวทองเนี่ยมันก็จะถึกนะครับ ถ้ามันไม่ตัวทองเราก็ใช้ skill เทไปเลยนะครับ มันก็จะบางเหมือนตัวทั่วไปเลยนะ ป้อมกลางก็ไม่แตกสวยโซโล่บัตเตอร์ไฟได้ ลิกเตอร์คนนี้อย่างช่ำนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ ผมก็จะขึ้นเป็นมงกุฎทองคำด้วยนะ จะได้มี damage นะครับ เราจะได้ล้วงศัตรูได้ค่อนข้างง่ายมากขึ้นนะ คิกซี่เนี่ยก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ล้วงได้เลยนะครับ กดแช่แข็งหลบไปหนึ่งที โอเค สวยครับ เดี๋ยวขอกลับไปรีก่อนนะ เกือบแห้งนะครับเมื่อกี้ มาต่อเลยนะครับทุกคน ลูดไป เปิด ulti ได้หรอ นี่ไง ลูดไปหนึ่งทีไม่โดนใครหรอกนะครับ พูดเฉยๆนะ เลนบนจะรอดไหมนะเพื่อน สองตัว เขาน่าจะไหวอยู่นะครับ สลับทาชิของเรานะ ยังไงเปิดคีดเบเกอร์เข้าไป ยังไง เราก็พยายามเติม damage อยู่แนวหลังครับ คิกซี่เป็นตัวขาตายนะ แต่ก็เป็น mage ที่ค่อนข้างเล่นได้อิสระนะครับ แบทแมน จุ๊บ ยังไง มันอยู่ไหนวะ หามันไม่เจอ skill หนึ่งลูดไปไม่มี เฮ้ย มันไปโผล่ข้างหลังได้ไง ยกไปหนึ่งที โอเค สวย Onslaught ไปครับสำหรับวิกเตอร์จังหวะนี้ ลูดไปหนึ่งทีครึ่งหลอดพันห้าจุกจุกเจ็บเจ็บนะครับ damage อย่างเวอร์ บอกเลย ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ ผมก็จะขึ้นเป็นทางด้าน Evil Secret นะครับ จะได้มี damage มากขึ้นนะครับ แนะนำไอเทมเจาะเกราะชิ้นนี้เหมาะกับการที่เอามาเจาะพวกตัวบางๆนะครับซะมากกว่านะ ไม่จำเป็นต้องออก Staff Noob ก็ได้นะครับ Staff of Noob ก็ได้นะ นี่ไง เดินเกมมาค่อนข้างดีนะเกมนี้ แต่แบทแมนเขาหายไปไหนก็ไม่รู้ น่ากลัว เฮ้ย โอ้ย แบทแมนโผล่แย่ละ skill สอง โอ้โห ชิบหาย โอ้โห โซโล่มาได้ไหมเพื่อน เอลซุ ยิงสวย โอ้ช็อตเมื่อกี้คือโดนแบทแมนล้วงนะครับ เราไม่มี skill mobility ในการออกจาก ulti เขานะ ก็โดนเขาขี่คอไปเลยครับ ตายไปเลยนะครับทุกคน ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าเกมเรายังนำอยู่นะ ถือว่าเล่นอิสระได้ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ไง โดนลิกเตอร์คิวไปสวยๆครับสำหรับแบทแมนนะ เจอลิกเตอร์ดักพุ่มเล่นยากบอกเลย ยิ่งมีเปิด map ด้วยนะครับ ซี ซี เขาไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะฝั่งเขา มีตัวโล่แบบ ซี ซี ตัวเดียวนะ เขาคิดผิดนะครับที่ไม่เอาตัว ซี ซี มาเยอะๆนะ แบทแมนเขาเลยเล่นยากนะครับ เจอเปิดตาเข้าไปนะ โอเค พยายามกดดันเขาแล้วก็ขึ้นบ้านนะครับ นี่ไง เปิด ulti เห็นไหม โคตรแรงอ่ะ Krixi มันแรงจริงๆนะทุกคน นี่ไง skill หนึ่งลูดเข้าไปอย่างเจ็บนะครับ ถ้าโดนทีนะ บอกเลยตัวตัวบางๆมีร้องครับ จังหวะนี้ flicker skill สอง นี่ไง flicker ยก นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่ควรใช้ให้เป็นนะครับสำหรับคนที่เล่น Krixi นะ นั่นก็คือการ flicker ยกนะครับ จะสามารถทำช็อตเซอร์ไพรส์ในการล้วงศัตรูได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ เป็นท่าที่แนะนำเลยนะสำหรับ Krixi นะครับ ถ้าทำได้เนี่ยจะมีประโยชน์ต่อทีมมากๆเลยนะ ในการล้วงเขาใน teamfight เนี่ย โอเค เพราะว่ามันจะเป็นการทำให้แบบศัตรูไม่ทันตั้งตัวนะครับ เขาเรียกว่าช็อตเซอร์ไพรส์นั่นเองนะ เราก็จะได้ kill มาแบบงงๆเลยนะครับ เพราะว่า damage Krixi มันเวอร์มากดูดิ ชนทีเดียวครึ่งหลอดครับ บวก Holy Thunder โคตรแรงนะบอกเลย ยังไง ยู เอ นี่ไงลูดไปหนึ่งทีครึ่งหลอด เดี๋ยวผมขอไปรับ wave เลนล่างก่อนนะครับ เพื่อจะทำการเอา creep มาขึ้นบ้านนะ โอเค คลิปนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้ลงนานมากๆเลยนะ เดี๋ยวจะพยายามทยอยลงคลิปให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ช่วงนี้นะ เปิดตีจังหวะนี้แบทแมนยังไง อ้าว พุ่งติดคือหรอ ทำไมต้องพุ่งก่อนล่ะเพื่อน ทำไมไม่เช็คให้ดีๆ คลิปมาพอดีนะครับทุกคน ตีบ้านชิวๆไปนะ เหลือ ยู เอ ตัวเดียว ลูดไปหนึ่งที โตโร่ก็เจ็บบอกเลย นี่ทุกคนต้องเอาไปลองครับ Krixi โหดจริง ตัวมันโหดนะ เล่นง่ายด้วย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับ ว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับทุกคนอ่า เกมนี้ก็ได้เป็นที่สองนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญทองเมดด้วยนะสำหรับ เอ็ม วี พี ก็ยกให้ลิกเตอร์เข้าไปนะครับเกมนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน